น้อยๆนี่ก็ลกกาซอยแม่ใหญ่ ไปเมื่อพี่น้องบัดนี้ ได้หลายแล้วเมื่อ ล็อกเมื่อไว้ แถวอันเลียบแคมฝั่งกันแต่ละข้างเขาเจ้าก็ กำลังดำนาบางคนก็ตกกล้าเอ้ยบางคนก็ลกกล้า บางคนก็ ไถนาเตรียมดำไถดำนา บางหม้องเขาเจ้าก็จูบเอาปลาก็มี หอยส่องดูมีไปจักข้างใน โอ้คนหมานคนหมาน เอาหน่อยหมาน
ซ้ำนี่แล้วนี่
ตาบอดบ่จักข้างใน
ยัง
ปลาบ่ได้ตาบอดติ
ตา บ่ คันตาบอดคือสิบ่กินเหยื่อติ
เออซ้ำนี่แล้ว
<laughs> อย่าว่ามันฟังเสียงเอา <laughs> หมาน
ตัวมันเอาเหยื่อไปนะ ซ้ำนี่ข้างแน่
เบิ่งก่อนเตือนมีเหยื่อ
หมานแท้
ไปอยู่ไปอยู่
เหยื่อเหลืองมานได้ก่อนเลย <laughs> เหยื่อเหลืองสองตัว
หมานก็เอามาใส่เบ็ดเฮายันบ่หมานอยู่ สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนมื้อนี้ออกมาหากินพี่น้อง เป็นมื้อที่ว่าอากาศดีอีกมื้อหนึ่งออกมาหากินหลายคนมา4คนน้ำน้อยแคนดี้ แล้วก็อ้ายอยู่ทางหลังกล้องครับพี่น้อง จ๊ะเอประสูตรบ่ <laughs> นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดอาหารกินยามมื้อเช้าก่อนพี่น้องก่อนออกเดินทางมื้อนี้ก็ ถือข้าวถือน้ำมากินข้างแหน่ยันหิว ไอ้ในคนหมานนี่
ไปดีทุกคน
ทำหน่อยมานได้พี่น้องเพิ่นได้ตัวหนึ่งแล้วมื้อนี้ตัวใหญ่ปลดให้อ้ายแหน่ แคนดี้บ่ปลด
ว้าย
นะ
เรื่องเละ
ถือปลาหลายจนเข้าเที่ยงกันปลดพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ก็ย้านบ่ได้ปลา <laughs> เล่งมือ มื้อนี้ก็ อากาศถือว่า เงียบอยู่พี่น้องบ่ลมแรงปานใด แต่ว่าอยากแดดจักหน่อย ถึกมาอีกแล้ว คำหน่อยถึกมาอีกแล้วพี่น้องคำหน่อยเป็นคนถึก เอาแต่แหนมาปลาเด้ ไปให้แผนกปลดหรือว่าคันบ่อยากปลดแล้วเอาแนวใส่มาให้อ้าย
อ่ะพี่เอาไปเลย
แนวใส่มาพี่สิเป็นผู้ปลดเอง คะแนนถือไว้หั้นนะ เรียกปลดน่ะบ่แม่นปัญหาเอามาอีกครับ ยื่นมาอีก ไปเอาไปซิดรถรถแหละ หิวข้าวแล้วพี่น้องอันนี้เรามาจอดเรืออยู่ในกลางอันดอน กลางดอนกลางแม่น้ำสิเฮ็ดกินเช้าก่อน
บ่ได้ตัวแม่กิ้งไปแน่
<laughs> จอดเรือไว้อยู่นี่พวกทางนี้ก็เป็นน้ำให้มันเที่ยงก่อนพี่น้องปลามันสิกินนั่นรอบเที่ยง แต่ว่าปลาเราก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งก็น้อยสองตัวกานั้นก็สิเป็นปลาสูตร ยามนี้น่ะปลาค่อนะหายากแหน่จักหน่อย เป็นช่วงยามฝนน่ะ หาง่าย ห่วยๆสิบ่ได้กินซะแล้ว ไปสอดทางนี้ว่ะ ซีออกหางสอด คน ล้างก่อน ข้าวเดียวเบิด
เปิดไฟ โอ้ยหอมอยู่ เฮ็ดใหม่ดอกพูดใหม่ละ
เอาอาชีพใหม่ๆเลย
ปลาค่อเพิ่นไหมแล้ว
อืม เขาทำนี่
<laughs> ระวังลืมได้หอยหมวกไว้ ได้กินข้าวพี่น้องกินข้าว ข้าวเช้าเป็นข้าวสวยเลย
เขาเนี้ยก็
ฮะ
เขาเนี้ย ท่านจะว่าเขาเพ่นกับบัวทันเหาะ
ข้าวเช้าก็สิฮอดเพลเลย
เอาเขาสวยเอา
ปลาสูตรลมควันเอ๊ะ
แมน
ลวกมือ
ปลาสุกลงบน
จีปลา
ปลาเผา
ปลาเผาเนาะ แซ่บบอมน่ะ
ไว้ยำเดียว
ครับเนาะ
ทำหน่อยนะเผาอันเผาหอย
หอยสลี หอยน้องเนี้ยแซ่บสุด มันตุ้ย น้องอื่นมันบ่แซ่บเนาะมันบ่ตุ้ย
มันบ่จ่อยน้องนี่
น้องอื่นตุ้ยตลอด กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องมา ลงน้ำอีกบัดเทื่อที่สองบัดนี้ เมื่อเลยบัดนี้ สิได้อยู่ดิกาวะ
เอาตัวหนึ่งยังบ่ได้ได้แต่เบ็ดอีกก็
<laughs> ดีว่าตัวหนึ่งยังบ่ได้ เจ้าที่อยู่ข้างนี้บ่
อยู่ข้างเก่าแล้ว เด้
ลุยต่ออีกพี่น้องสิมานอยู่บ่ <laughs> มาลุ้นเบิ่งนำกันเด้อรอบที่สอง กว้างขนาดนำกัน
ไม่
อะไรพี่ชิรุดแล้วดิ <laughs> โอ้ตัวใหญ่แหละ
ใส่พอดีพอดี
เกาะน้ำผักไม่ได้เกาะปากเก๊กดิ
นะคดี ปดก็ดีนะปดปลา
ถือมาแล้วพี่น้องถือมาอีกแล้ว ถือมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
มีหมูมันมั้ยจ๊ะ
ว้าวเถอะ
มี
<laughs> นาน
ทำไมกันดิ
ถือจูเฮือเลยป้อเราใหญ่เลี้ยวหน่อย
แกเอาแกเอา
ป้อ <laughs> ใหญ่เลย ยังก่อนโล่มาจัก
โอ้
แกเอา
เอามาโซ่ร่วมหน่อย โซ่กล่องดู ป๊อดเถอะหน่อยมาเลยลิ
นี่
อ๋อเถอะ
ปลาเก้ากับลาบเผ็ดด้วยนะ
ใหญ่เลยน้องหน่อยเนาะ มันบอกว่ารุดดอกยิงละยันแต่บอกเบ็ดหัก อ๋อ ใหญ่สุดใหญ่กว่าหมู่เลยมันนี่นะ มาน
ใช่ เนี่ยมันจะถือว่ามากระดิ ปดขึ้นนี่นะ ปดของเขามัน อ๋อเถอะ
ถือผับซองพี่น้องโอ้ ป้ากี้ก็ใหญ่ของเขาก็ใหญ่ ถือพร้อมกันเลย
โอ้
นี่มาแล้วมาแล้ว
คือเด็กน้อย
นี่พี่น้องเหยื่อนะเป็นนั่นเหยื่อเขาเอิ้นว่าสปูน เป็นเหยื่อเล็กหมักเบ็ดกับหมักเดียวนั่นนี่แหละ ร้อนๆบ่ <laughs> ปลาจะมันไปกินได้จังไดมันน่าสิว่าอัน มันน่าสิคิดว่าปลาซิวมันขาวๆนี่นะกับอีกอย่างกับปลาที่ว่ามันกินน่ะเป็นปลาประเภทล่า
โอ้ยหลับ
ปลาลานเหยื่อ แล้วก็เป็นปลาขี้สงสัยพร้อมปลาสูตรเวลามีหยังตกลงน้ำมันสิแล่นใส่ อันนี้คือกันเวลามันตกน้ำมันสิแล่นใส่ อันนี้เหยื่อผลิตอยู่สกลนครนะพี่น้องเอามาจากไทยเนี่ย ราคาก็บ่แพงปานใดตัวละ เท่าใดวะบ่ฮอด100 บาทดอก เมื่อละพี่น้อง ยิงปลาโซ่ดูหน่อย โซ่เบิดแล้วปลากะมันโซ่เบิดละโอ้จักโลวะย่อขึ้นอีกดู ย่อบ่ขึ้น ปลาโถเฮ็ดตีเอาไปจัก เอาได้หน่อยหน่อยก็ลกกาเป็น
อืม อืม
ให้หน่อยนี่ก็ลกกาซอยแม่ใหญ่
ครั้งแรกครั้งนี้
หากก็เริ่มดำบ่
เออฮากะลกดำน้ำของท้าเอาน้ำของกันเนี่ยจูบเอาคือนี่เขาเจ้าก็ ทำเขาเคมาเลย ท้าน้ำของ
เพิ่นเฮ็ดนาแซงพี่น้องอยู่บ้านเค็ง เจ้าคนบ้านเค็งนี่บ่
เออ น้ำของ
ปลาสุกปลาคอก็ได้
เอาย่อเบิ่งประมาณจักโลจ้ะวะ
เอาประมาณลง4 โล
4 โลเนาะ
3-4 โลนะ ถ้าทิ้งอ่อนนั่นก็ชีว่าขาย
แม่น
ก็ ประมาณ 3-4 โลเนาะ ได้หลายอยู่บ่จูบน้องน่ะ
บ่นะ
เออ
นี่แหละปลาน้อย
ในโทรศัพท์นั้น เขาอันน่ะ
เอออันปลาเจ้าดูดนี่ปลาน้อยเนาะ สลายสิเป็นปลาอันนี้ปลาขาวพอดีละมก
อืม
พอดีมก
เอาน้อย
กุ้งบ่มีเนาะ
มีว่ากุ้งมันน้อย
เออกุ้งมันน้อยแฮงอีหลี ตัวใหญ่บ่ได้บ่
บ่
<laughs> เราจูบอยู่ ค่ายดอกจูบก็จูบไว้เฮ็ดหน้าเลยบ่รูปดอก
อืม
ได้น้อยได้หลายกัน
แล้วก็จูบยังดำหน้า
จูบไว้ดำนา ให้หน้าบัดต่ำกว่าน้องน้ำ
เออจำกว่าเลย
สำบายอยู่บัดเอาน้ำเขาเนาะ
บ่าน้ำเขา
จักสอบบ่ให้นี่นะที่แล้วนี่นะ
ร้อยชอบพอแล้วเขา
ให้เดียวนี่นะ
เออ
ปาเถอะ <laughs> ได้หลายแฮงอีหลีพอดำอยู่ขนาดนี้นะ บ่หอดเฮือนสับตีนหัว <laughs> เบิ่งสภาพยาง หมุนเบิดมันนั่น ขี่รถยางอ่อนเขาขี่ยางอ่อนแล้วก็ มันกัดใส่มัน ขอบใจเด้อ <laughs>
บ้านเลยตีรถเปลี่ยนมาฮอดบ่ฮอดเทือนห่วยเลย
ตีนรถหัวอีกแล้วพี่น้องหากะเปลี่ยนมาบ่เฮิงปานใด หัวรอบที่สอง ขี่มาเลยรอบที่สองนะ
หัวนี่ใช่
มีแต่ปูประจักบ่มีหยังเนาะน่าสิตีมันปักเอง ยังบ่แล้ว ค่ายแต่สร้างอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ค่ายแต่สร้างอยู่นี่
ยังบ่เนาะ
โอ้เขาเจ้าจอดรถแล้วเขาเจ้าบ่เอาเหล็กออกให้เนาะ
น็อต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 ตะปูขี้เมียง
ตะปู เขาเจ้าบ่ได้อันน่ะบ่ได้เบิ่งอัน ยางรถให้ว่ามีหยังอยู่บ่ มีตะปู
บ่มีน้ำมันกระแดงมันก็คัดค้อน
แม่
ถ้า
ใกล้แม่พักกับกวงคือช่อง
ถ้าบ่มันกล้ามมันแข็งคือมันหินนี่
ไข่ไก่ปูเนาะเนี่ยทับเบิ่งบ่
ห้วยแล้วแต่มึงแล้ว
เอาไปชุดเลขตี
กลับมาฮอดเรือนแล้วพี่น้องหลังจากปั่นปลาปั่นหยังกันเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ขาดทุนอยู่หลายเติบ <laughs> รถหัวไปสองรอบพี่น้องเบิดไปอยู่70,000กีบประมาณ110 บาท100กับ10 บาทนี่แหละประมาณนี้แหละ <laughs> ได้ปลาแล้วพี่น้องเอ้ยเอามา ให้แม่นางกิ่งเฮ็ดกินเฮ็ดอันแห้งไว้นำ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี